อากาศวันนี้ ครึ้มๆ ทางวัดก็กำลัง แต่งองค์พระนะ ปัดกวาดทำความสะอาด เพื่อจะจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่ สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ทางนี้กำลัง ทำสี แต่งองค์แต่งองค์พระ อยู่นะครับ องค์นี้ยังไม่ทันขึ้น แต่งทรงผมเลยนะครับยัง สถานที่ก็กำลังปัดกวาดทำความสะอาด ครูบาติ๊ก กำลังทำความสะอาดอยู่ ครูบาติ๊กกำลังปัดกวาดทำความสะอาด องค์นี้ยังยังไม่ทันแต่ง องค์นี้ก็ยังไม่ทันขัดอยู่ครับ รอขัด ยังหลายองค์ยังไม่ได้ทันแต่งองค์พระนะครับ นี่รอปัดกวาดทำความสะอาดอยู่นะครับ